นี่มาดู ที่เราเก็บ ที่ว่าอ้อเน้นๆอ่ะเนี่ยมันหมดแหละ นี่มันเลือดแต่พวกนี้มันจะหนาว ซึ่งเรา ว่าจะเอาอีกสักทีก็ก้อนทิ้งเราเอาช้อนซ้อมคูด คูดพวกนี้ คูด คูดให้มันเป็นรอยเป็นรอยเป็นรอยเอาดอกเก้าๆเหล็กๆฟอๆทิ้งให้หมด เนี่ย เนี่ย คูดเลย คูดคูดคูด เมื่อเช้าเราได้ประมาณอ๋อได้ห้าโลเก้า สองร้อยก้อน ซึ่งไงเราก็จะทิ้งแล้วไงเราก็ เอาเสียมั้งนี่เราคูดให้หมดเลย เพราะว่าดอกที่เลือดจ้าที่ว่ามันขึ้นแล้วอะ ดอกติดๆอะนั่นคือมันฝ่อ เนี่ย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 ที่ว่าเลือกเก็บแต่เช้า มันฝ่อแล้วก็มันเป็น มันไม่ใหญ่เลย หวายกันหนาว เป็นรังแมงวี่ แมงวี่มันจะไปไข่ โคตรโคตรโคตรเอาอ้อเดี๋ยวเราจะ ให้มันอ้อดออีกสักทีก็ทิ้งละเพราะว่ามันเบามาแล้วก้อนมัน มดหมดซ่านอาหารดอกมันจะเล็กลง เนี่ยขูดให้หมดเลย เนี่ยเดี๋ยวเราจะขูด ขูดเสร็จข้างหลังเราก็จะต้องกวาด นี่ พวกฝ้อยๆมันเนี่ยนี่แต่เช้ามันเปลี่ยนน้ำก็เลยไม่เอาเรียกว่าขูดทิ้งหมด เนี่ย เปียกน้ำดอกไม่สวย แม่ขาวไปค่ายแล้วมันหนาว เนี่ยขูดหมด แล้วก็เราก็ปล่อยไป อีกสักสองวันเดี๋ยวเรามาดูกัน ซึ่งก็ เมื่อแต่ แต่สื่อวันหนึ่งอ้าว มาดูฝั่งนี้ ฝั่งนี้ที่ยายยายตัดน้าไว้นี่มันเริ่มอ้อแล้วเลย วันเดียวเองนะนี่ นี่ นี่นี่เนี่ยเนี่ยเห็นไหม มันเริ่มอ้อเลยนู้นทุ่งแตะมันก็อ้อ นี่คือกี่เดือนหรอวะสามเอ้ยสี่เดือนห้าเดือนเลยมั้ง เนี่ย มันจะอ้อมาแล้วแหละวันนี่อันนี้ แต่อันนี้มันเป็นก้อนซองย่างปนกันอยู่ นางรมเทามั้งนางฟ้ามั้งแต่ก้อนนางฟ้ามันจะเป็นสีดำ แล้ว ยายก็เลยคิดว่ายายจะเลี้ยงแต่นางรมเทานางรมเทาก้อนยังไงมันก็จะดูเป็นสีขาวอย่างไม่อยู่ เนี่ยเนี่ยที่ยายตัดไปตัดป้ามันเฉยๆนี่ รีดรีดรีดดอกมัน นี่นี่มันอ้อแล้วนี่ต่อเช้าเราก็จะได้ค่าย เราก็จะเหลือดอกเยอะๆไว้ค่าย ดอกไฟฟ้อยเล็กๆแล้วเราก็จะทำเหมือนเดิมคือคือคูด นี่นี่ลูกมันอ้อนี่นี่ เนี่ย เราก็จะคูดมันเอ๊ะ คูดคูดคูดเนี่ยอ่ะนี่นี่คือก้อนที่มันหนาวจริงๆเลยเนี่ยไม่ฟืนเลย ต้องเผาอย่างเดียวนี่เห็นไหมนี่มันอ้อเลย บางก้อนก็ยังนี่แต่เนี้ยตุ่มๆไม่น่าจะมองเห็นเป้าไม่รู้ เนี่ย เนี่ย นี่สะสองวันมันจะได้เท่านี้แต่บางบางก้อน สองวันนี่ดูออก เออ เนี่ย เลี้ยงเฮ็ดสิ่งสำคัญคือเวลา ต้องมีเวลา ถ้าทิ้งไปสักวันก็ มันก็จะขางอ่ะมันเหมือนเหมือนอ่อนอ่ะ เราต้องคอยดูคอยแลมันอยู่ด้วยอ่ะ พอพอก็เลี้ยงม้าเลย เนี่ย ด้วยด้วยอากาศด้วย เคาะนี้ อากาศมันดีเพราะว่าคอมันต่ำเนี่ยเป็นคอคอหมูเก้า คอเหลาหมูของแม่หมูอ่ะแล้วก็ ยายก็มาทำเฉยๆแหละพื้นมันเป็นพื้นดินมันจะแฉะอยู่ตลอดเวลาชื้น ยายก็ ให้ตา แล้วก็มุงทางพราวด้วยนะเพราะคิดว่าจะไม่ซื้ออะไรมา เราทำเคาะ พอเพิ่งเริ่มยายลงมาไงว่าแหละเคาะอยู่ข้างบนถึงเราว่าจะทำก้อนเองก็เลยเอ้ยอย่าเพิ่งลงทุนอะไรเอาของที่มีตาก็อ้อไอเดียว่ามุงทางพราวหรือว่ามันเย็นแล้วก็เอาผ้ายางคลุมเส้นน้อยๆอย่าให้น้ำมันลงมา ทีนี้พอเดินเข้ามาต่อให้อากาศร้อนยังไงพอเดินเข้ามามันก็จะร้อน อากาศมันจะเย็นในเคาะเฮ็ดเฮ็ดมันจะชอบเย็นๆชื้นๆนี่นี่ นี่นี่นี่มันอ้อละเลยเห็นไหม เนี่ย เลี้ยงเฮ็ด มันก็ไม่ใช่ว่าจะนั้นเท่าแต่ตอนเรา อย่าดูแต่ตอนที่ได้ตังค์เนี่ยเรามาดูวิธีทำวันวันหนึ่งยายก็จะมุ่นอยู่ในคอเฮ็ดจะไม่ได้วางไปไหนก็เข้าแหละ เนี่ย เดี๋ยวเราก็จะคูดจะคูดคูด คูดคูดเสร็จแล้วทำความสะอาดพื้น นี่นะนึ่งหมดไปแล้ว แล้วก็นี่นะที่ยายมอเตอร์ซื้อยายเอาลงมา นี่มันเริ่มอ้อแล้วแหละทุกคน นี่ เนี่ยตอนเช้าเราก็จะได้ค่าชุดนี้ก็คือว่าถ้าทำเฮ็ดอาทิตย์หนึ่งเอาเข้ามา สักชุดอาทิตย์เอาเข้ามาสักชุด เราจะมีหมุนเวียนไงเราจะมีทุกวัน ถึงไม่มาก็ให้มันได้ นี่ อันนี้ชุดนี้สวยดอกสวย แต่มันก็สวยถูกชุดแล้วจริงๆแล้วนะนี่ดอกมันยังน้อยนะ เนี่ย เดี๋ยวพอเย็นมันก็จะบานกว่านี้ นี่ไฟนี้ยังเก็บไปหมดยังคูดไม่ได้บางก้อนมันยังพอพึ่งอ้อนี่ นี่ที่รีดน้ำไว้ดูขี้ยะนะ เดี๋ยวเราก็จะต้องกวาดให้หมด ไม่งั้นมันจะเป็นรังแมงวี่ เนี่ย เป็นแมงเป็นนอนอะไรแบบนั้นแหละต้องทำความสะอาดเหมือนกัน ไม่ใช่ว่าเก็บไข่อย่างเดียว ทำด้วย นี่วันนี้ นึ่งก้อนแล้วก็ ใส่ขอขวด แล้วก็ทำความสะอาด ก็คือหมดวัน ไม่รู้เสร็จด้วยเป้าหมดวันแต่ก็ เอางานได้จำเป็นก็เอาอันนั้นก่อน นี่โอเค